สิ่งดีๆ ที่จะเกิดกับราศีมีนในเดือนกันยายนนี้ เริ่มต้นด้วยข้อความจากนางฟ้าสำหรับชาวมีนกันก่อนเลยค่ะ ไพ่นางฟ้าบอกว่า ช่วงเวลานี้คือรางวัลจากความพยายามที่ผ่านมา จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังเข้ามา เชื่อมั่นในเส้นทางของตนเอง แล้วจักรวาลจะมอบความสุข ความมั่นคง และความสมหวังให้กับคุณแน่นอนค่ะ ในเดือนนี้ชาวมีนจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้น หลายสิ่งที่เคยติดขัดจะค่อยๆคลี่คลาย ดวงดาวมีพลังงานดีๆ ที่จะเกื้อหนุน และส่งเสริมให้คุณได้พบโอกาสใหม่ ได้เจอผู้คนที่ดี และได้รับความช่วยเหลืออย่างจริงใจ ถือเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยความสุข และแรงบันดาลใจสำหรับชาวมีนเลยล่ะค่ะ มาเปิดไพ่นางฟ้าทางด้านการงานกันก่อน เดือนนี้งานของชาวมีนจะมีความก้าวหน้า เหมาะกับเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ หรือได้ทำโปรเจกต์ที่รอคอยมานานค่ะ ผู้ใหญ่จะเมตตาให้โอกาสคุณ เรื่องการเลื่อนตำแหน่ง หรือมอบหมายหน้าที่ที่สำคัญให้คุณค่ะ คนทำธุรกิจส่วนตัวจะมีลูกค้าใหม่เข้ามา และมีโอกาสได้ขยายงาน ขยายสาขา การงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น งานที่เกี่ยวข้องกับการบริการ ศิลปะ การดูแลผู้คน จะโดดเด่นมากค่ะ ชาวมีนจะได้รับการยอมรับเรื่องความสามารถ และมีโอกาสสร้างชื่อเสียงจากการทำงานด้วยค่ะ เปิดไพ่นางฟ้าด้านการเงินกันต่อเลย เดือนนี้การเงินของชาวมีนจะคล่องตัวมากขึ้นนะคะ จะมีรายได้มาจากหลายทาง อาจได้เงินจากผลงานหรือสิ่งที่ลงทุนไว้ จะมีญาติผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือชาวมีนด้านการเงิน แต่รายจ่ายก็มี แต่ไม่ถึงกับเดือดร้อน คุณจะมีโอกาสเก็บเงินได้มากขึ้น และเริ่มต้นที่จะสร้างความมั่นคงทางการเงินให้ตัวเองค่ะ เปิดไพ่นางฟ้าเกี่ยวกับความรัก อุ๊ย เดือนนี้คนโสดจะมีโอกาสพบรักใหม่นะคะ จะได้พบกันจากการทำงานหรือการเดินทางค่ะ คนที่เข้ามาจะมีความจริงใจ และพร้อมจะดูแลคุณเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ส่วนคนมีคู่ ความรักมั่นคง อบอุ่น เข้าใจกันมากขึ้น รักยังหวานฉ่ำ จะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข คู่ที่คบหากันมานาน ได้พูดคุยวางแผนอนาคต เรื่องการแต่งงาน หรือซื้อบ้านร่วมกัน เดือนนี้ความรักของชาวมีนทั้งหวาน ทั้งอบอุ่นเลยนะคะ แอบอิจฉาเลยอะ เรื่องสุขภาพ ไพ่นางฟ้าขึ้นมาว่า สุขภาพของชาวมีนแข็งแรงดีนะคะ คนป่วยก็มีโอกาสฟื้นตัวเร็วขึ้น แต่ชาวมีนต้องระวังอาการอ่อนเพลียจากการทำงานหนัก ควรพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายเพื่อฟิตร่างกายบ้างนะคะ ถ้าคุณทำจิตใจให้สดใส ก็จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ เปิดไพ่นางฟ้าเกี่ยวกับโชคลาภ เดือนนี้ชาวมีนจะมีโชคจากการเสี่ยงดวง หรือได้ของขวัญของฝากให้ชุ่มชื่นหัวใจ จะมีโชคจากการเดินทาง หรือจากเพื่อนเก่า คนต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวกับวันเกิดหรือบ้านเลขที่จะมีพลังงานดีๆ ที่ช่วยเสริมโชคลาภให้ชาวมีนแบบไม่คาดคิดเลยล่ะค่ะ